บอกเลยว่าเจ้า All New Honda Civic นะคะ จะไม่สามารถเป็นเจ้าตลาดได้ถ้ายังทำแบบนี้อยู่ค่ะ อย่างแรกนะคะ คือต้องบอกเลยว่าใหม่เนี่ยได้เคยไปรีวิวตัวจริงแล้วกับเจ้า All New Honda Civic นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหลายอย่างเนี่ยเขาสมควรที่จะได้เป็นเจ้าตลาดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใจป้ำให้ผู้บริโภคนะคะ ใส่ Honda Sensing เข้าไปในทุกรุ่นย่อย ไม่ได้ผูกขาดฟีเจอร์ต่างๆเอาไว้ในตัว อาร์ เอส เหมือนรุ่นก่อนแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ค่ะ ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในคลาส บวกกับพื้นที่ห้องโดยสารนะคะ ก็ถือว่ายืนหนึ่งมาโดยตลอดเมื่อเทียบกับสิ่งที่ทุกคนได้ ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อ Mercedes-Benz เอ สองร้อย หรือแม้กระทั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สอง เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ถ้ามองโดยภาพรวมแล้ว Civic คันนี้ก็ดูตอบโจทย์กับทุกกลุ่มลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ แต่มาอยากให้เพื่อนๆลองปรับมุมมองดูจากภาพกว้างมาเป็นภาพที่เล็กลงค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว Honda เนี่ยกำลังวัดใจกับหลายๆจุดของเขานะคะ ด้วยเหตุผลดังนี้ อย่างแรกนะคะก็คือการที่เบาะหลังเนี่ยไม่สามารถพับได้ค่ะเหล่าสาวก Honda หรือว่าคนที่อยู่ในวงการรถมานะคะ บางคนก็จะพูดในทำนองที่ว่าก็เขาต้องการแบ่งตลาดให้ชัดเจนนะคะสำหรับเจ้า Civic Hatchback ไงคะไม่งั้นเนี่ยตัว Hatchback ก็จะขายไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้สามารถพับเบาะหลังได้นะคะ แต่ใหม่กลับมองอีกมุมนึงนะคะ ว่าการที่รถคันนึงมันไม่สามารถพับเบาะหลังได้เนี่ยมันเป็นการตัดลูกค้าออกไปส่วนหนึ่งเลย ใครที่ต้องการเก๋งสี่ประตูบางคนเขายังต้องการฟังก์ชันนี้อยู่นะคะทำไมแค่การพับเบาะถึงไม่ใส่มาให้ อย่างที่สองนะคะ ในเรื่องของแอร์หลังยังคงไม่มีมาให้นะคะ ถึงแม้ราคาตัวรถตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากแล้วนะคะ ใหม่มองว่าควรที่จะใส่แอร์หลังมาให้ได้แล้วนะคะ ถ้ากักออปชั่นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเจอค่ายคู่แข่งไปก็ต้องมีหนาวค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือตัว Honda Lane Watch นะคะ ที่เหมือนจะดีมีมานานแล้วด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วรุ่นอื่นๆของค่ายอื่นๆเนี่ยเขามี Blind Spot Assist มาให้แล้ว ซึ่งมันตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมกว่า แล้วก็ปลอดภัยมากกว่า ไม่ได้มองแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวค่ะ และด้วยเหตุผลที่พูดมานะคะ ใหม่มองว่า Honda เนี่ยเขาต้องการจะวัดใจกับลูกค้าค่ะ ว่าถ้าเขายังคงสามารถทำแบบนี้นะ แล้วก็ได้ยอดขายตามเป้า เขาคงจะขายไปทั้งแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าถ้ายอดขายมันตกนะคะ ใหม่เชื่อเลยว่าในรุ่นอัปเดตอุปกรณ์หรือว่า Minor Change เนี่ย เราคงจะได้เห็นฟีเจอร์ที่มันควรจะมีใส่เข้ามานะคะ ใครที่รอได้แนะนำให้รออีกหน่อย เผื่อเราจะได้อะไรที่เราสมควรได้จากรถยนต์คันนี้มากขึ้นค่ะ ในเมื่อ Honda ต้องการที่จะเป็นเจ้าตลาดใน segment ไหนๆนะคะ ใหม่มองว่าการทำตลาดแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าถ้าใจถึงมากกว่านี้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าตลาดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คิดเห็นแตกต่างยังไงนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ และชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย